เอาละครับเกม เกมในรุ่น สิบแปด ปีชาย ระหว่างทีม เจ อาร์ น้ำดื่มตอนนี้ในชุดสีเขียวฝั่งผู้บรรยายครับประกอบด้วยหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าภูตะวัน ตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้เจ้าจินะฮะที่เตะในรุ่น สิบห้า เสร็จไปเมื่อสักครู่มาเล่นในรุ่น สิบแปด ด้วยนะครับแต่ว่ารุ่น สิบแปด เจ้าจิมาอยู่ในตำแหน่งซ้ายชง ส่วนตำแหน่งแบ็คก็เป็นเจ้าต้าแจกแต้ม เอ่อจะเป็นน้องบุญธรรมของต้าละแต้มนะฮะ
หนึ่งศูนย์
ใช่ป่าวะ พบกับทีม
ได้
จากอำเภอฮอดเชียงใหม่ในฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละฮะ อืมอันนี้ต้องกราบขออภัย ไม่ไม่ไม่ทราบรายชื่อเนาะ สวัสดีเสียกิจนะครับเสียกิจ เอ่อบิ๊กใหญ่ของ เจ อาร์ คอมเมนต์มาว่า เจ อาร์ ลุย อ่าเอาละครับน้องๆ เจ อาร์ เหลือบมองใหญ่นะครับว่าเอ๊ะ โกหกหรือเปล่า มามองดูครับอ้าวมาดูให้แน่ใจเนี่ยเวลาเล่นเล่นดีๆนะเสียกิจเขาดูอยู่เนี่ยพวกเราอะ จะคิดว่าเขาอยู่เออเขาอยู่แม่สอดไม่เห็นนะเล่นเล่นไปเถอะไม่ได้นะเศรษฐกิจก็แอบดูอยู่ <laughs>
หนึ่งสาม
นะฮะเกมก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ฮอดตามอยู่หนึ่งต่อสามช่องซ้ายเจ้าจิ เอาแล้วครับไล่ลูกนี้ไป ออกข้างครับ เป็นแต้มของทีมฮอด ฮอดแปลว่าอะไร ฮะ ฮอดภาษาไทยแปลว่า
สามสอง
คิดถึงคิดฮอด แต่ภาษาอังกฤษฮอดแปลว่าร้อน
แปด สอง
สำหรับในสนามที่สองนะครับเป็นคู่ที่ ถือว่าสูสีกันนะครับระหว่างทีมชัยวัน พบกับทีม เจียน้ำดื่มนะครับ
สามเท่า
พี่ พี่แล้ว หนึ่งสองสามได้ส่งไป คัดภาคเหนือที่พิโลกป่ะ อืม เดี๋ยวเจอ ถ้าไปภาคเหนือพิโลกเดี๋ยวเจอกัน
สามสี่
เผาให้ยับเลยเจอาร์ เดี๋ยวไปไลฟ์สดอยู่นั่นสามวัน สวัสดีครับวันชัย เสี่ยงผิวใช่ไหม นี่ก็อยู่แม่สอดไม่เห็นเนี่ยใช่ไหม วันชัยเนี่ยรู้จักปะน่ะ
สี่เท่า
รู้จักเปล่า อย่าเพิ่งตอบมั่วสิ วันชัยนะใช่ไหมอยู่แม่สอดกันนะ อืม สวัสดีครับอนุพงศ์ จะ อนุพงศ์นาคน้อย เอ้ยขออภัยไม่ใช่จ่าดิผู้หมวดผู้หมวดผู้หมวดเจ๊กสวัสดีครับ น้องเอก น้องปอน สวัสดีครับเนี่ยฮะวันชัยเอาวันชัย น้องๆ เจ อาร์ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักวันชัยเสียงผิว เนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเขาบอกไม่ไม่ไม่รู้จักคนนี้ วันชัยคือใคร จริงๆไม่ได้โกหกเขาอยู่แม่สอดเนี่ยวันชัยเนี่ย เล่นตะกร้ออยู่วะ เจ อาร์ บอกว่า เจ อาร์ ทั้งใจนะครับวันชัยบอกงั้นนะฮะพี่หนวดทรงโจรสวัสดีครับ คุณแชมป์เนติพงศ์ อ่ะดูคู่นี้ครับใน เวทสิบแปดปีชาย แต้มตัวนี้ ฮอดขึ้นนำที่เจ็ดต่อห้า เสิร์ฟลูกนี้มาเจ้าตายังเปิดได้อยู่เจ้าจิชงให้เจ้าภูตะวันนี่เลยครับ เตะทัดบล็อกออกไป เป็นตัวเตะที่สรีระดีมากเลยนะฮะสำหรับเจ้าภูตะวันตำแหน่งตัวทำ
วันนี้อดกินข้าวครับน้องๆ
วันนี้น่าเสกิจคอมเมนต์มาแล้วบอกอดกินข้าวแล้วน้องๆบอกแล้วเป็นไง ถ้าเล่นไม่ดีเสกิจแอบดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวชื่ออะไรเราอะ
พิเชษ
ฮะ
พิเชษ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ไอเชษ
เชษอ้าวเสกิจ ทุกอย่างเจ้าเชษรายงานพี่นะอ่าโอเคเชษรับผิดชอบคุณ <laughs> เอ่ออันไหนผิดพลาดก็เจ้าเชษเป็นคนรายงาน <laughs> หยอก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 น้องน่ารักมากน้องน่ารักมากน้อง เดี๋ยวหนึ่งสองสามนะครับสำหรับทีม เจ อาร์ ก็คัดตัวแทนภาคเหนือที่พิโลกหนึ่งสองสามสิงหา ที่จะไปชิงแชมป์ระดับประเทศ ชิงถ้วยประเทศเนาะก็มีโอกาสได้เจอกันแน่ในรุ่นไม่เกินสิบเจ็ดปีของภาคเหนือ ไอ้นี่ไอ้นี่จบเอาเสียกิจคอมเมนต์ไปคอมเมนต์มาแล้วฮะจัดไปเชษเอาละเชษโดนแน่ ลูกนี้เจ้าต้าเปิดไม่เคยดีเอาล้นไปอย่างนี้โอกาสของฮอดไหม โอ้จังหวะเตะลูกนี้ออกนิดนึงครับเป็นแต้มให้ เจ อาร์ แต้มแต้มเท่าไหร่ว่ากรรมการพูดไม่ค่อยได้ยิน ช่องซ้ายเจ้าติเปิดแล้วไล่ชงลูกนี้ไม่สวยแก้ไข โอ้ออกข้างไปครับเอาละฮะเป็นแต้มของทีมฮอดนะครับ เอ่อเศรษฐกิจบอกว่าจัดไปครับพี่เคโอเคครับไงก็หนึ่งสองสามเนาะพี่จะไลฟ์สดอยู่ที่นั่นยาวเลยครับ แต่ก่อนจะไปหนึ่งสองสามเดี๋ยวดูวันนี้ให้จบนะฮะ เจ อาร์ ครับในรุ่นสิบห้ารุ่นสิบแปดแล้วก็รุ่นโอเพ่น อืม เศรษฐกิจก็ตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้กะเอาถ้วยกลับประมาณเออพรุ่งนี้ฮะเอาถ้วยกลับสามใบฮะ แต่ถ้าไม่ได้ ใบไหนก็แสดงว่าเจ้าเชษนะฮะทำล่วงทำหล่น <laughs> ภูตะวันลูกนี้ โอ้โห เตะลูกนี้ฝังเลยนะครับ ต้องเอากระจอบมาขุดเลยนะฮะ ลูกนี้เขาเรียกลูกเตะฝังครับ ฝังไว้ในพื้นดิน
สิบสองแปด
เจ้าตา เตะเสิร์ฟไปที่ช่องขวาเอานะครับทีมฮอดลูกนี้แก้ไขไม่ทันเป็นแต้มให้ทีม เจ อาร์ น้ำดื่ม ต้องยอมรับนะฮะยอมรับว่าทีม เจ อาร์ มาดีทุกรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นรุ่นที่มีเจ้าเชษอยู่ด้วยรุ่นนั้นเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
เก้าสิบสาม
โถลงก็ไม่ได้ลงยังว่าไม่ดีเนาะเออ
สี่
เอาละครับกรรมการบอกว่าลงนะฮะเป็นแต้มของทีมฮอด
สิบสามเก้า
แต้มตัวนี้เจอาร์ขึ้นนำที่สิบสามต่อเก้าเจ้าตาไปที่ช่องซ้าย จังหวะที่จะตามและตามไม่ทันเนี่ยนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าสนามสนามค่อนข้างแคบนิดนึงแล้วจะติดป้ายโฆษณาเนาะ สวัสดีพี่เบิ้มเชียงรายเนี่ยนะครับแล้วก็ น้องอ้น จากชุมแสง
เก้าสิบสี่
ขึ้นแท่นแล้วฮะ เจ อาร์ น้ำดื่ม อยู่ที่ปิดได้หรือไม่ได้ ช่องขวาโอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟเอสเลยฮะอำเภอฮอด เจ้าภูตะวันเปิดไม่ได้เลยนะครับ เอานะครับเปลี่ยนมาทาง เจ อาร์ น้ำดื่มจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าต้าแจกแต้ม จะปิดได้หรือไม่ได้ ยังเปิดได้อยู่ครับอำเภอฮอดชงห่างนิดนึงแก้ไขมาโอกาสนะครับ เจ อาร์ เปิดชงนิ่งๆภูตะวันว่าอย่างไร เอาละฮะโอ้โหภูตะวันบอกว่าอยากเตะนานๆครับยังไม่อยากปิดเกมเตะออกไปเลยฮะ ประมาณนั้นป่ะ <laughs> เอา เจ อาร์ ยังปิดไม่ได้นะครับสวัสดี น้องวุฒิประกันภัยจากสุโขทัยด้วยนะครับ
สิบเอ็ดสิบสี่
สิบเอ็ด สิบสี่ เจ อาร์ ได้ล็อกนะฮะ ได้ล็อกครับปิดได้หรือไม่ได้ โอ้โหแต่ว่า ลูกเสิร์ฟอำเภอฮอด เสิร์ฟเอสลูกนี้เดินแต้มให้อำเภอฮอด เจ อาร์ น้ำดื่มอ้าวปิดได้หรือไม่ได้ อย่าเล่นให้หวาดเสียวนานนะครับ
สี่สิบสอง
สิบสี่ สิบสองฮอดได้ล็อกนะครับ โอ้ฮอดล็อกได้งานเข้าฮะได้ไหมสุดท้ายแล้วกลายเป็นลูกเสิร์ฟ
สิบห้าสิบสาม
เจ้าต้า ปิดเซตปิด ปิดมาชมในเซตที่สองต่อฮะ โอ้ลูกนี้ครับ เจ้าต้าเสิร์ฟหลังเท้า เล่นเต็มข้อออกช่องขวาเดินแต้มให้ เจ อาร์ ได้ฮะ สวัสดีครับเฮือนคุณเฮือนศิลปะแล้วฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ศูนย์หนึ่ง
แต้มตอนนี้ฮอดตามตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง ถัดเน็ตหน่อยๆยังเปิดได้อยู่เจ้าจิไล่ชงให้เจ้าบูตะวันลึกนิดนึงแก้ไขข้ามไป
ได้แต้ม
อ่านะฮะกรรมการบอกว่าผู้เล่นของฮอดโดนตะข่ายนะครับ เป็นแต้มให้ เจ อาร์ ลุงพจน์บอกว่าถ้าไม่มีไลฟ์สดก็ไม่รู้ว่าใคร เล่นมาเนาะครับลุงพจน์ อืม พี่สุคนกันทวงศ์สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
จำแม่น เนาะ งงไหมนะ เห็น <laughs> เห็นชื่อขึ้นแล้วรู้ได้ไงเนาะเออเขาอยู่ไหนยังไง
สามหนึ่ง
แต้มตอนนี้ เจ อาร์ ขึ้นนำที่สามต่อหนึ่งเจ้าต้าเสิร์ฟมาช่องกลางเอาแล้วครับอำเภอฮอดชงลึกไปนิดนึงเนี่ยนะฮะ จังหวะที่ชงลึกแล้วตัวทำค่อนข้างจะทำลำบากนะครับเพราะเวลาเตะก็ต้องระแวงว่า จะเตะเกี่ยวเน็ตไหมเพราะว่าถ้าลูกจะล้นไม่ล้นนี่ ต้องไวนะฮะเตะเสร็จต้องรีบชักขากลับมาให้ทันนะครับ
นี่ เซตแรก สองสามพบกับทีมทีอาร์น้ำดื่มครับ ก็ถือว่าฝีมือสูสีใกล้เคียงกันนะครับ
เอาละครับเจ้าภูตะวันเปิดเจ้าจิชงมาแบบนี้โอ้โหเตะล็อกแต้มได้สวยงามครับภูตะวัน เจ้าภูนี่อยู่มไหนมหกมห้ามหกเนาะ เอาละครับมาแล้วฮะเจ้าต้านี่แหละครับเขาเรียกเสิร์ฟแจกแต้มนี่คือต้าแจกแต้ม ตำแหน่งแบ็คของ เจ อาร์ น้ำดื่มอ่าเดี๋ยวได้ฉายาแล้ว เดี๋ยวเจ้าต้าได้ฉายาแล้วต้าแจกแต้ม <laughs>
สามห้า
เปลี่ยนมาทางฮอดจะได้เสิร์ฟ โอ้โหหลังเท้าคืนเหมือนกันเอาแล้วครับ
ห้าสาม
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เจ็ดจะเจ็ดเออ เออบอกวันนี้บอกว่าวันนี้เออ
สี่ห้า
บอกนี้ลูกพี่ลูกพี่เข้ามาคอมเมนต์แล้ว ฮะอ่านได้เปล่า เศรษฐกิจ เออ เศรษฐกิจที่ตอนนี้ในสนามก็คือ น้องๆลูกทีมเศรษฐกิจ เอ่ออ่านคอมเมนต์พร้อมกับพี่อ่ะแล้วเขาเห็น <laughs> เห็นเศรษฐกิจคอมเมนต์มาว่าจ้าต้าแจกแต้มตัวจริง <laughs> เอาชอบใจกันใหญ่ สวัสดีน้องสุรัตนาด้วยนะครับแล้วก็แบงค์รถบ้าน แต่คู่นี้ถือว่า ตึงทั้งคู่นะผมบอกเลยเลยว่าฝีมือทั้งคู่นะฮะไม่หนีกันนะครับอยู่ที่จะออกฝั่งไหนเท่านั้นเองยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าจิชงให้เจ้าภูตะวันสวมหัวแบบนี้เอาละครับติดบล็อก ติดบล็อกฮอดเข้าแล้วนี่แหละฮะ โอ้ คือไม่จำเป็นต้องเป็นตะกร้อโอเพ่นเลยนะครับในเวทแบบนี้ก็มันได้ฮะเกมมันเดือดครับ นี่ฮะ อ้าวเจ้าต้า อ้าว จังหวะนี้ <laughs> โอ้โหเจอกองเชียร์ฮอด เจ้าต้าเจอเสิร์ฟไม่ข้ามนะเอาฉายาครับต้าแจกแต้มอืม
แปดห้า
แต้มเท่าไหร่นะ เฮ้ยเขานำแล้วเหรอ
แปด เจ็ดแล้วก็
ทีนี้นำแล้วเหรอ เป็นเท่าไหร่เนี่ยหกแปดเหรอ โอ้ เจ อาร์ ตามเหรอ
หกแปด
โอ้ตอนนี้แต้ม เจ อาร์ ตามอยู่หกต่อแปดเจ้าต้า เอาแล้วครับ โอ้โหเจ้าต้าถ้าเสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้งานเข้านะฮะ โอ้เป็นแต้มให้อำเภอฮอดขยับขยื่นขึ้นนำไปแล้วครับเก้าต่อหกสวัสดีน้องอ้อม แล้วก็คุณสมบูรณ์ด้วยนะครับเอาละฮะเอาอำเภอฮอดเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับยังเป็นแต้มให้ เจ อาร์ เพื่อนศิลปะแจกแต้มดีเหลือเกินอ้าวตอนนี้แบ็กกำลังวัดแจกแต้มกันอยู่นะฮะระหว่าง ทีมฮอดกับทีม เจ อาร์ แจกกันไปแจกกันมา <laughs> เอาแล้วครับข้ามมาเปิดนิ่งทีมฮอด โอ้จังหวะเตะทัดบล็อกออกไป โอ้โหกองเชียร์อำเภอฮอดครับ เอากองเชียร์มาดังจริงๆ นี่ฮะเวลาดูตะกร้อต้องผมก็อยากผมอยากดูอย่างนี้ครับคือตะกร้อเวลามันเบียดกันแต้มสองแต้มเนี่ยมันน่าดูครับมันสนุกครับ ถ้าตะกร้อนำห่างแล้วมันจะดูไม่สนุกเอาละครับแต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อเจ็ด อืม
เป็นได้
อำเภอฮอดขึ้นนำนะฮะในเซตสอง อืมเอาแล้วงานเข้า เดี๋ยวนะครับผมชาร์จ เอ่อแบตแป๊บนึง
แก้สิบ เก้าสิบสาม ถูกต้องโดย สี่เก้า สิบสี่เก้า
เอาละครับอีกแต้มเดียวนะฮะอำเภอฮอด ปิดได้หรือไม่ได้เข้าช่องขวายังได้อยู่ โอ้ลูกนี้ เจ้าติตัดสินใจเตะเอง แต่ว่าลูกมันไม่ข้ามเอาละครับเซตสองก็เป็น ของอำเภอฮอดนะฮะ
ออก แพ้ หนึ่งศูนย์
ขออภัยนะครับ ที่เงียบเสียงไปเมื่อสักครู่ก็พอดี อืม ภาพมันค้างเนาะโอเคผมแก้ไขให้แล้วครับสวัสดีน้องแมนจาต้าคุณสิริชัยจันวิระสวัสดีทุกท่านเลยครับเมื่อสักครู่นี้สัญญาณ ขาดหายไป ช่วงหนึ่งขออภัยครับขออภัยยุทธนาจงเนียมโกศลครับ พี่ยุ่งสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีทุกท่านเลย คนบางระจันครับ โอเค อ่ะคู่นี้ฮะ สรุปแล้วกลายเป็นดราม่ามีเซตสามครับ ต้องดูกันยาวๆเนี่ยแหละครับผมบอกแล้วฮะเกมระดับ โอ้โห เกมระดับเยาวชนไม่เกินสิบแปดแบบนี้ตึงนะครับตึงนะฮะ แล้วเตะแบบนี้นี่ผู้ใหญ่บาง ท่านนี่รับลำบากเลยนะครับ
สามหนึ่ง
โอ้ตอนนี้ทีมอำเภอฮอดขึ้นนำที่สามต่อหนึ่ง เอา เจ อาร์ ว่าไงครับ ช่องขวายังเปิดได้ ล้นไปแบบนี้โอ้โหแต่ว่าจังหวะตีหัวไม่ข้ามเอาละครับเป็น <coughs> เป็นโอกาสเป็นแต้มของ เจ อาร์ สวัสดีน้องออฟลพบุรีด้วยนะครับ
สองสาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสาม เจ อาร์ ขยับตามมาแล้วครับเจ้าต้าเสิร์ฟลูกนี้ โอ้น่าเสียดายฮะออกหลังไปเยอะเลยครับเจ้าต้า
สี่สอง
ตอนนี้ทีมฮอดขึ้นนำอยู่สี่ต่อสอง เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังอาครับเป็นแต้ม เจ อาร์ อืม
เสิร์ฟข้ามนะยังไม่เสิร์ฟเสียนะ เสิร์ฟข้ามนะไม่เสิร์ฟเสียนะมึง เสิร์ฟข้ามนะ ไม่เสิร์ฟเสีย
<laughs> เอาเปลี่ยนแล้วเจ้าจิมาเสิร์ฟ
สามสี่
ตอนนี้ เจ อาร์ เปลี่ยนแผนเอาเจ้าจิมาเสิร์ฟแล้วนะครับไปที่หน้าขวาอำเภอฮอดลูกนี้ลึกโอ้โหล้นมาแบบนี้โอกาส เจ อาร์ อย่าเสียโอกาส เอาล้นไปเหมือนกันดู นี่แหละฮะโอ้พลาดครับ จังหวะนี้เรียกว่า เจ อาร์ พลาดโอกาสสำคัญนะครับเพราะว่าฮอดล้นมาให้อย่างนี้แล้วกลายเป็นล้นกลับไปอีกทีเสียดายครับเป็นแต้มของอำเภอฮอด
ห้าสาม
โอ้ตอนนี้อำเภอฮอดขึ้นนำที่ห้าต่อสาม มาที่หน้าขวาเจ้าภูตะวันยังเปิดได้เจ้าจิไล่ชงไปสวยนะฮะลูกนี้ โง่แล้วจังหวะเตะ ลูกนี้ไม่ข้ามเอานะฮะโอ้ลำบากนะครับ เจ อาร์ ปล่อยให้อำเภอฮอดขึ้นนำแบบนี้งานเข้าแล้วฮะ อืม
สามหก
แต้มตามอยู่สามต่อหกครับเจ้าจิเสิร์ฟไปที่หน้าขวาอำเภอฮอด ชงนิ่งนะฮะ เตะลูกนี้โอ้โห โอ้ย เตะลูกนี้หลบไม่ทันนะครับ โอ้อำเภอฮอดมาดีมากๆครับ มาดีจริงๆฮะแก้แก้คืนในเซตสองแล้วตอนนี้เซตสามขึ้นนำ
หกสาม
แต้มตัวนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสาม ช่องขวาพุทธวันเปิด เอาล้นอีกแล้วครับ โอกาสของฮอดอีกแล้วไหม เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนแดน
แปดแต้มเปลี่ยนแดนโอ้โหเอาแล้วครับ เจ อาร์ ต้องทำกันบ้านหนักนะฮะ เซตสามโดนนำไปเยอะแล้วครับ เอาไหวไม่ไหวทันไม่ทัน
เก้าห้า แปดเก้า หกเก้า
เอฟซี พิเชษกับเอฟซี จี จอจี
เก้าเจ็ด
อ๋อแฟนจิเหรออ้าวโอเค ไม่เห็นน้องๆ เจ อาร์ มาอยู่ตรงนี้สวัสดีสวัสดีครูจอมด้วยนะครับน้องวันลีแล้วก็ผู้กองต้น น้องบอยสนองน้องพจน์ อ้าว
เอฟซีพิเชษ
เอา ผมไม่รู้จะเล่นกับใครฮะ เล่นกับน้องๆ เจ อาร์ นี่นั่งใกล้ที่สุดแล้ว
สิบแปด
อ่ะชมเกมคู่นี้ครับในเซตสามจะจบตรงไหนใครจะได้เซตไปแต้มอยู่ที่สิบต่อแปด จังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มไป เจ อาร์ โอกาสยังเหลือยังมีอยู่นะครับสำหรับ เจ อาร์ แต้มเดียว ทำให้ได้ มาดูฮะเจ้าจิ เคาะมาที่เอาแล้วครับ โอ้ตะกร้อเสิร์ฟกันแรงตูมตามเปิดกันนิ่ง เสิร์ฟเคาะเบาๆเป็นแต้มเฉย อ่าครูจอม คอมเมนต์มาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูจอมสวัสดีค่ะสวัสดีกันเป็นวันที่สองเนาะยังไงยังอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจนกว่าจะจบเสร็จสิ้นงาน สวัสดีน้องต๊อกลองจิงลองจิมกอยด้วยนะครับ ตะกร้อก็อยากดูติวหนังสือก็ต้องดิวอ้าว ต้องติวใช่ไหมฮะ อืมก็เปิด เปิดตะกร้อไว้ข้างๆฟังเสียงก็พองั้นครูจอม <laughs> แล้วก็อ่านหนังสือไป <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณน้องบอยครับบอกว่า เค เอฟ ซี เค สองครับขอบคุณมากครับ อืม เอาแล้วครับเจ้าจิเสิร์ฟมาอำเภอฮอดยังเปิดได้แต่ว่าจังหวะนี้แก้ไขข้ามไปโอกาสของ เจ อาร์ ไหม โอกาสไหม เจ อาร์ เอาละครับล็อกแต้มได้ฮะ เบียดเสียดคู่ขี้ ตอนนี้เสียงตีกันไปหมดแล้วค่ะ <laughs> แยกสิจ๊ะแยกครูจอมแยกโสตประสาท แยกโสตประสาทดีๆอย่าปล่อยให้เสียงมันไปตีกันอืม แต้มเท่าไหร่พี่แต้มเท่าไหร่ โอ้เอาละครับ เจ้าภูตะวันโอ้โอกาสลูกนี้ล้นมาอำเภอฮอดไหมอ้าว จังหวะนี่นะฮะ ไม่เข้าใจกันครับอำเภอฮอด โอ้โห เจ อาร์ ดวงดีครับได้แต้ม โดยไม่ต้องทำอะไร สวัสดีน้องเจนจาก โขทัยด้วยนะครับจันจอมบอกว่าติวกฎหมายค่ะโอ้โห จะเป็นนักกฎหมายแล้วล่ะจ๊ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเผื่อจะขึ้นลงขึ้นศาล
เดี๋ยวได้แต้ม แต้มเป็น
อ่าแล้วครับขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อย
หกสิบหนึ่ง
เจ อาร์ น้ำดื่มปิดได้เลย ไม่สี่ match point ช่องซ้ายเจ้าจิเกี่ยวขึ้นมาแล้วชงให้เจ้าภูตะวัน เตะ touch block นูนแล้วครับ กระเด็นไปสนามสองปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยผลการแข่งขัน ก็เป็นทีม เจ อาร์ น้ำดื่มนะครับก็เอาชนะทีมอำเภอฮอดไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตแบบเฉียดฉิวเลยนะฮะ